กด มาครับในโกดังครับ
ค่ะ
ของเพิ่งเข้านะครับของเพิ่งลง ของเพิ่งลงอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์ไม่นานนะครับเดี๋ยวต้องแยก แยกแล้วก็แบ่งไปร้านนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งไปที่ร้านเนี่ยนั่งซักซ่อมส่วนหนึ่งนะครับ ทำกันเองด้วยครับ ทำกันเองครับ มาแล้วนะครับของมาแล้วครับ
อันนี้เป็นงานดิบ
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นพวกแบ่งแบ่งเกรดแบ่งราคาน่าจะขอเวลาสักนิดนึงนะครับ
อันนี้ของ
น่าจะยาวๆเลยครับน่าจะเกือบเกือบอาทิตย์นะครับ เกือบอาทิตย์เลย อันนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าลูกค้ายกกระสอบสี่สิบคู่มีอะไรบ้างนะครับ
ตัวงานดิบ
งานดิบนะครับไม่ซักไม่ซ่อมนะครับแจ้งก่อนว่าไม่ซักไม่ซ่อมนะครับ
ถ้าท่านซื้อไปนะคะจะได้ตัวที่มันมีรอยเย็บแบบนี้นะคะก็คือ ที่ร้านคือไม่ได้แกะคัดแยกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่ามันจะมีเครื่องเย็บเอามาอยู่แล้ว
อ่า ดูนะครับถ้าลูกค้าสั่งแบบงานดิบ ทุกกระสอบจะเย็บแบบนี้ไปนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเชือกฟางหรือว่าเป็นเชือกรองเท้านะครับให้ไปอย่างนี้เลย ให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ อ่า
ขั้นต่ำก็กระสอบหนึ่งก็ขายนะคะขั้นต่ำ
อ่ะลูกค้าดู
ดูโดยรวมใช่ไหมให้ดูรองเท้าอ่ะป้าดูเนาะ ก็สำหรับตัวงานดิบนะคะจะว่าเหมียวคิดคู่ละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นงานยังไม่ได้ซักนะคะยังไม่ทำอะไรเลยนะคะก็กระสอบหนึ่งนะคะจะมีสี่สิบคู่ค่ะ ราคาคู่ละสองร้อยเก้าสิบค่ะถ้ากระสอบหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาท
ถ้ากระสอบคู่กระสอบนะครับสี่สิบคู่คู่ละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับลูกค้าไปแยกราคาเองนะครับ แยกเอาเองว่ามีอะไรบ้างให้ดูเลยครับตัดสดนะ เดี๋ยวตัดให้สดๆเลยครับ ให้ดูของก่อนเลยนี่ในโกดังยังไม่มีราคาไหนพิเศษเท่านี้แล้วครับ
ตัวนี้นะคะ
แอร์ บอกว่าเป็นสองร้อยเก้าสิบกระสอบละสี่สิบคู่แบบยังไม่ซักไม่ซ่อมอ่ะ
ภาษาน้องแอร์ ภาษาเอนะคะใช่ใช่
อ่ะจ้ะ
อันนี้เป็นงานยังไม่ซักซ่อมนะยังไม่ซักดิบๆเลยสี่สิบ
อ่ะฮะ
กระสอบละสี่สิบคู่
อืม
อ่า
อ่ะ ตัดให้ดูครับมาครับ
ขอบคุณค่ะพี่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
อันนี้ยังไม่ได้เทนะคะคุณตัดคุณตัดคุณตัด
อ่ะมาเอาครับเชิญครับเชิญครับ
สมมติว่าคุณซื้อไปหนึ่งกระสอบ
ครับผม สมมติว่าหนึ่งกระสอบออกอะไรบ้างลองดูครับ
อันนี้ต้องไปแยกราคาขายเองนะคะ
อือหื อแม่งเอ้ยสองร้อยเก้าสิบบาท
โอเคค่ะกำไรเห็นเห็นค่ะยังไงก็ได้กำไรอยู่นะคะ
สองร้อยเก้าสิบบาทครับดู
ก็แต่ว่าขอที่เราเขาบอกก่อนนะคะว่า
ไม่ซักไม่ซ่อมนะครับบอกก่อนราคานี้ผมไม่ทำให้นะครับไอ้ที่ทำอ่ะลูกค้าที่จองที่ทำมีนะครับ
อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวผมทำให้แต่ว่านานครับน่าจะเป็นอาทิตย์อยู่ครับ
ค่ะ แต่ว่า
เดี๋ยวผมเอาเข้าเข้าร้านไปนั่งนั่งทำครับ
แต่ละกระสอบนะคะจะพันห้า ลงมานะคะกำหนดจำนวนแน่นอนไม่ได้นะคะ
อือหือ อือหือ ให้ดูครับ สองร้อยเก้าสิบ อือหือ อือหือ
ถ้าท่านใดที่จะรับตัวนี้นะคะ ขอคนรับได้นะคะไปซักเองนะคะ
อ่า บางคู่แจ้งก่อนนะครับ งานยกกระสอบไม่รับเคลมไม่รับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาไปทำเอง บางคู่มีเก็บงาน นี่คือรองเท้ามือสอง บางคู่ไม่มีเชือก
อ่ะตัวอย่างสมมติทั้งกระสอบแต่ส่วนมากโดยรวมอย่างที่เห็นเลยค่ะ
อ่า อย่างนี้นะครับ
มันมีเชือกนะคะแต่อาจจะมีบ้างบางคู่นะคะ
ใช่
ที่มันไม่มีคนก็ต้องอาหาซื้อเชือกมาใส่
งดดราม่านะครับ เข้าใจคำว่ายกสอบ นี่คือยกกระสอบจริงๆครับ ไม่ใช่ยกกระสอบว่า อ่า ร้อยคู่สามพัน ร้อยคู่สองพัน อันนั้นมันคือแบบหางก็หางเลย มันไม่ได้ว่ามี อัลตร้าบูท เอ็ม ดี ในนั้นนะครับ แจ้งก่อน
อันนี้คือของร้อยเปอร์เซ็นต์สดใหม่มากค่ะ
ไอ้แบบอย่างนี้ แบบอย่างนี้
ไม่มีแยกนะคะ
ลูกค้าไปแยกเองขายเองนะครับ จะขายถูกขายแพงเรื่องของลูกค้านะครับ อันนี้บอกตรงๆว่าตู้จีนครับ บอกตรงตู้จีนร้านอยู่วัชรพลตลาดถนอมมิตรครับ ยังไม่เปิดให้คัดนะครับ ยังไม่เปิดให้คัดเลย
สวย
ยังนะครับ ดูของครับ ให้ดูก่อนเลย
อันนี้จะมีจำนวนจำกัดนะคะจำนวนไม่เยอะนะคะ รีบสั่ง รีบจองเข้ามาได้นะคะ
อ่า ให้ดูครับ อันนี้เอาตู้เข้ามาเองนะครับ ไม่มีราคาไหนพิเศษกว่านี้แล้วครับ ช่วงนี้อย่างที่หลายท่านรู้ครับว่าของมันหายากครับ ของมันหายากมาก
รายได้เหนือสิ่งอื่นใดค่ะแรงงาน
ใช่ แล้วก็ไม่มีคนทำอ่ะ
คนงานซัก
ผมให้เทอีก
หายากนะคะ
ตรง อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ อ่ะ ดูว่ามีอะไรครับ อ่ะ คิดว่ากำไรหรือขาดทุนให้ลูกค้าพิจารณาเอาเองครับ
เกลียดนะเกลียดก็พอเนาะ
อ่ะเกลี่ยลูกค้า แอร์ แอร์ เกลี่ยลูกค้าหน่อย
อย่างที่เห็นค่ะ โดยรวมมันก็มาครบนะคะ แต่อาจจะมีบ้างนิดหน่อยค่ะ ไม่กี่คู่ในกระสอบ
นี่อย่างนี้ครับ แต่ว่าดูสภาพโดยรวมนะครับ
แต่
อือหือนี่ไงครับ
ส่วนมากมีครบนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ เป็นของพิเศษไม่ใช่งานหางนะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะ
ดูก็ดูก็รู้แล้วครับว่ามันไม่มีขยะครับ มันจะแตกต่างกับจีนทั่วไปที่แบบอาจจะมีพวกแอนต้าพวก อะไรนะ ที่มันจะมีหลัก
เหรอ
สี่สิบห้าสิบอ่ะ
แล้วก็แบบ
อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ให้ดูทุกกองเลย อ่ะผมเกลี่ยให้ดูทุกกอง ไอ้พวกแอนต้า พวกอะไรนะ ลีหนิงธรรมดาพวก
อ่ะงั้นให้ลูกค้าดูพื้นก็ได้ค่ะโดยรวม
คอแดนอ่ะไอ้ไอ้คอแดนอ่ะ
โดยรวมที่แบบซื้อไปถามว่าพื้นสะอาด ถ้าสมมติว่าโดยปกติถ้ามันเป็นเหมาหางถูกๆอะค่ะพื้นชำรุดอะไรแบบนี้ไหมคะ
อ่าพี่เหน่งรับจ้างซักด้วยเหรอครับ
ยังไม่เห็นนะคะ มันไม่มีแบบ
อือฮึ
เสียแบบโอ้โหพื้น ชำรุดอะไรขนาดนั้นค่ะ
อ่าฮะ ลูกค้าไปแยกเอาเองครับกำไรมากกำไรน้อยหรือว่าเท่าทุนแล้วก็อาจจะมีบางตัวต่ำกว่าทุนบ้างนะครับ
ประมาณนี้ ค่ะแต่ได้กำไรยังเห็นนะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะออกหัวกระสอบหนึ่งเยอะนะคะ
อืม
แต่ช่วงนี้พอดีซักไม่ทันจริงๆค่ะ
นี่ตอนนี้ถือว่าของสวยมากครับได้อย่างนี้สวยมากๆสวยมากๆเลยครับ
ท่านใดจะสั่งกี่กระสอบยังไงก็
แล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยน่าจะทยอยแบ่งก่อน
สั่งเข้ามาได้นะคะ
ผมจะทยอยแบ่งไอ้พวกที่ซักซ่อมแล้วกับยังไม่ซักซ่อมไม่ซักซ่อมผมจะขายยกเป็นกระสอบไปเลยนะครับแล้วก็ซักซ่อมแล้วก็ส่วนหนึ่งซักซ่อมนะครับก็ไปแยกเกรดเอาที่ร้านอีกทีหนึ่ง โอเคท่านใดสนใจก็
งานนี้
ทักเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ งานนี้นะคะสมมติว่าจะเป็น sport brand นะคะสำหรับตัว Converse Vans นะคะมีนะคะอีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะเดี๋ยวที่ร้านจะลงนะคะตัว Converse Vans นะคะจะซักพร้อมขายนะคะก็ถ้าจะสนใจ sport brand หรือว่า Converse Vans ยังไงก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ ส่วนย้ำอีกครั้งนะคะตัวนี้นะคะคู่ละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งกระสอบมีสองเออขอโทษหนึ่งกระสอบมีสี่สิบคู่นะคะขายขั้นต่ำหนึ่งกระสอบก็ขายนะคะแล้วก็ ถามว่าถ้าซื้อมากกว่านี้ลดได้ไหมอันนี้
โอ้นี้ถูกมากแล้วครับ
ลดไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่ง
ลงลงเกลือไม่น่ามีขายราคานี้แบบยกแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่มีที่ขั้นต่ำสี่สิบ สี่สิบสี่สิบคู่อย่างนี้เลยครับ
คำถามที่ตั้งแต่โพสต์ไปนะคะแล้วถามบ่อยคือ
ขอบคุณครับพี่เน่งพี่เน่งฝากบอกแม่ค้าอย่าหักโหมครับ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าขอแกะดูก่อนซื้อได้ไหมไม่ได้นะคะอย่างที่แจ้งนะคะเราอยากให้ลูกค้าได้รับของมาสดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือนั่นหมายความว่าในกระสอบอะค่ะ
อ๋อขอบใจจ้าดีม
เราได้เราเราแบบสั่งมายังไงใช่ไหมคะเรานำเข้ามายังไงเราก็จะส่งให้คุณลูกค้าแบบนั้นเลยค่ะเราจะไม่ได้แกะเชือกก่อนนะคะ
อือฮึไม่แยกด้วยครับมายังไงให้อย่างนั้นคือถ้าของมันมาแบบให้ดู เนี่ยถ้าเย็บอย่างเงี้ยผมก็ให้ไปอย่างนี้เลยนอกจากลูกค้าบอกว่าอ่าขอเป็น ร้อยคู่ร้อยคู่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสผมก็จะแกะ เนี่ยพวกเย็บอย่างนี้นะครับผมจะแกะ
ไม่ใช่เราคู่สมมติสามกระสอบสามกระสอบบางทีกระสอบมันกระสอบแบบนี้มัน
อ่าใช่
fix มาอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วถ้ากระสอบไซส์ใหญ่อะมันขนาดของมันบางทีสามกระสอบเนี้ยอันเนี้ยถ้าแกะเรียงอะมันใส่กระสอบเดียวได้ค่ะแต่บางทีถ้าใส่ไปทั้งกระสอบมันใส่กระสอบใหญ่ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะถ้าบางคนไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบนี้ค่ะก็ แกะแกะถ่ายกระสอบให้ได้นะคะถ้าแบบสั่งหลายๆกระสอบแล้วต้องการประหยัดค่าส่งอะไรแบบนี้นะคะ
แอบ บอกบอกลูกค้าที่เป็น นั่นหน่อยอืมว่าราคาสองเก้านะแล้วก็กระสอบละสี่สิบคู่แบบว่าไม่ซัก
อ๋อค่ะ
ถ้าจะซักก็ทีหลังรอหน่อย
อ๋อค่ะ အာဒီဟာတွေကြတော့လေဒီဖနာတွေကြတော့တဆော့ကိုနှစ်ရာကိုးဆယ်တအဲ့ကိုအစုပ်လေးဆယ်ရှိတယ်ဒီဟာတွေကြတော့မစေရသေးဘူးမပြင်ရသေးဘူးဘာမှမလဲရသေးဘူးဖောက်တယ်ရယူစင်လို့စင်တော့မာလို့ရတယ်နော်แล้วก็နောက်တော့
แล้วก็
နောက်တော့ဒီဖနာတွေကြတော့မပြင်ရသေးဘူးမစေရသေးဘူးဘာမှမလဲရသေးဘူးတအဲ့ကိုတအဲ့ကိုအစုပ်လေးဆယ်ရှိ တယ်တ ဆုပ်
เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมไล่ตอบให้ครับ
အာတဆုပ်နှစ်ရာကိုးဆယ်နော်မမလို့စရင် ဟိုမလို့စရင် Facebook ထဲမှာ အာ
How much?
လာမလို့ရတယ်နော် Facebook နာမည်ကြတော့ Footlongshoes အာ
อะไรนะ
อ่าครับคำถามนะครับ ตู้จีนงาน
อ่า
พี เค หรือแท้ ลูกค้าดูเองแล้วผมไม่ชัวร์ครับ บางคู่บอกตรงบางคู่ พี เค บางคู่อาจจะแท้นะครับ อันนี้คือตู้จีนเพราะตอนนี้ถ้าผมไม่ขายตู้จีน ผมบอกตรงๆเลยว่าผมสู้เขาไม่ได้จริงๆครับ เกาหลีอย่างเดียวผมตายครับ ตอนนี้ราคาสูงขึ้นหัวน้อย ราคาสูงต้องหยุดก่อนชั่วคราวนี่ผมพูดตรงๆนะครับ ผมไม่โกหกแล้วก็ ไปรับที่ร้านได้ไหมมาได้ครับ ลูกค้าแต่ว่าน่าจะอีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆครับ ผมจะกลับกรุงเทพตอนนี้ผมอยู่โกดังนะครับ
แต่ถ้าส่งจากโกดังส่งให้ได้พรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ครับไม่ไม่มีเพิ่งว่ามาเปิดของรับของนะครับ
ก็ เอ่อ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องอยู่ที่ร้านที่นี่ซักซ่อมทำเองหมดเนี่ยครับ มาทำกันเองครับ นี่ท้องก็ต้องมานั่งทำครับ อยู่เฉยๆไม่ได้เงินครับ
เราจะพูดอ่า
แล้วก็อะไรครับ ร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่วัชรพลตลาดถนอมมิตรนะครับ แล้วก็มิสเตอร์ซอยี
อ่า uh, all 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 of this clip is uh two hundred ninety baht for one pair. I sell one sack. One sack have a forty pair. Uh, it's not washing. You must washing by yourself.
โอเค นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจไงก็ทัก inbox มาครับ ส่วนลูกค้าที่จองงานหัว เดี๋ยวผมจะเริ่มน่าจะเริ่มพรุ่งนี้เลยครับ เริ่มทำพรุ่งนี้เลยจะจะเร่งให้พิเศษครับ โอเคนะครับ
ถ้าถ้าแบบซักแล้วอาจจะรอช้า
อันนี้เป็นโกดังเก็บของ Footlongshoes จะไม่ได้ให้เปิดให้เข้ามาคัดนะครับ
หน่อยนะคะ
เก็บของอย่างเดียวนะครับ แจ้งก่อนว่าเก็บของอย่างเดียว
ค่ะ ถ้าท่านใดอยาก
หน้าร้านจะอยู่ที่วัชรพลตลาดถนอมมิตรนะครับ
ถ้าได้อยากขายเร็วก็เอาแบบนี้ไปทำไปซักก่อนนะคะจะได้เอาไปใส่ขายกันนะคะ
อ่าฮะ เพราะตอนนี้ก็อ่าให้ดูครับ สองร้อยสรุปอีกครั้งนะครับสองร้อยเก้าสิบไม่ซักไม่ซ่อมยกไปทั้งกระสอบอย่างนี้เลยนะครับ
กระสอบหนึ่งมีสี่สิบคู่
สี่สิบคู่สองร้อยเก้าสิบคูณสี่สิบเหลือไอ้เป็นราคา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อกระสอบนะครับ ลูกค้าไปแยกเอง มีหัวมีกลางมีหางนะครับ แยกเองเลย อย่างนี้อ่ะผมให้ดูชัดๆอ่านะครับ
อืม
ไอ้พวกอย่างเงี้ยผมก็ให้เป็นพวกงาน พี เค ครับ
แรงสวย
อย่างเงี้ยครับ จากสองร้อยเก้าสิบอะครับ ลูกค้า ยังไงขายยังไงก็เกินแปดเก้าร้อยครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับผมตอบเองเลย คู่ละครับ ลูกค้าคู่ละสองร้อยเก้าสิบโอ้ถ้าทั้งกระสอบสองร้อยเก้าสิบตายครับ ตายดิครับ
แค่สี่สิบบาทเองนะคะ
ทั้งกระสอบสองร้อยเก้าสิบตายครับ เอามาเท่าไหร่ครับเนี่ย ค่าภาษียังไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ยกกระสอบคัตชูน่าจะยังครับ ลูกค้าคัตชูผมจะขายเป็นเกรดธรรมดามากกว่าครับ
ยังค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม
ขอคนรับได้จริงๆนะคะไม่งอแงหลังซื้อนะคะ
อ่า
เมื่อเราอยากขายแล้วก็สบายใจเหมือนกันค่ะ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ยังไงก็ตัดสินใจดูก่อนนะคะ
อ่า โอเค
ขอแบบชัวร์ๆนะคะ แล้วก็สั่งนะคะแบบก็อยากสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ
โอเค
ก็ลองพิจารณาดูก่อนได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเฮงๆครับท่าน